ตอนนี้อยู่ที่ประเทศ Switzerland นะครับ เมืองลูเซิร์นนะครับ อยู่ที่โรงแรม Hermitage นะครับ นี่เปิดหน้าต่างห้องผม จะเจอทะเลสาบเขาเรียกทะเลสาบลูเซิร์นนะครับ ตอนนี้ห้าโมงกว่าอุ้ย จะหกโมงใช่ไหมอากาศดีนะครับ ภาพอาจจะกระตุกหน่อย อังกฤษมืดเร็วกว่านะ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  ครับสวัสดีครับ
จัดโต๊ะไว้ให้แล้วค่ะ
ครับ ร้านใหญ่ ร้านใหญ่บึ้มบั้มเลย
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ร้านร้าน
อันไหนคะ
น้องเป็นลูกครึ่งอะไรอะไรอะไรฮะไทยก็อะไร
ไทยสวิส
ไทยสวิตรูปหล่อมากอายุเท่าไหร่ครับ
ตามผมต่อครับ
รู้จักรู้จักพี่เหรอ
ติดตามก็ติดตามเลย
น้องชื่ออะไรครับ
ทอมมี่ครับ
ทอมมี่ขอบคุณครับ
เอาอะไรคะ หนึ่งสอง
ว่า
ครับ
ใจถึงพึ่งได้ที่ที่ที่บางแสนที่ท่านไปแปะ
อ๋อโอ้โหนี่ดูขนาดนั้นเลยเหรอขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมาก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 
เลยอ่ะ เราดู สนามบิน ท่านส่งที่สนามบินท่านตาแดง
ขอขออะไรอย่างอย่าไม่ต้องเรียกท่าน
ไม่ค่ะ
เรียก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 คุณหนุ่มคุณวันก็ได้ครับ
คุณบันค่ะคุณบันค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหนูดูหนูดูค่ะหนูดูตอนนี้ท่านไปส่งน้องน้องหล่อ
ครับขอบคุณครับ อาหารอร่อยมาก โอ้ แล้วรอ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 
น้องหล่อชอบชอบ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เล็กพี่เล็กพี่ชอบ
จ้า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 
แล้วก็ดีใจที่เราได้มาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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  เดี๋ยวนะรู้กระทั่งคลิปอะไรพี่ที่บอกเลยพี่นักเสกนักเสกตังทอน
ใช่
นักเสกตังทอน
หนูดูอันนี้หลายรอบหนูก็ขับหนูก็ไม่เข้าใจ
ไอ้เก้าร้อยสามสิบอะไรเก้าร้อยสามสิบกว่าหนึ่งพันบาทเนี่ยเขางงมาก
พัฒนา ค่ะใช่ที่ที่เอาเงินที่เอาเงินเมียมาหนูดูหนูดูหนูดู
โอ้ปวด ไอ้เสกมึงดังถึงถึง Switzerland เลยนะ
ครับ แล้วแล้วเป็นร้านที่ดัง
น้องดู
ร้านที่ดังที่สุดอร่อยที่สุดด้วย
ที่สุด ครับ นี่นี่ครับชื่อร้านชื่อร้าน
เออ
คนแน่นมากอร่อยมาก
อันนี้คือน้องเล็กนะฮะเป็นเจ้าของร้านที่นี่นะฮะและเป็นแม่ครัวด้วยนะครับเป็น FC
ค่ะ
หมาวันด้วยนะครับก็ดีใจมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
อร่อยมาก
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กับข้าวอร่อยอันนี้อันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ธนัทครับผมธนัท
อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ไหน
ธนัทอยู่
ตั้งอยู่ที่ไหน
ในในเมืองในเมืองลูเซิร์นเลยครับถนน
ลูเซิร์น
ชลุปกาเซซีเบน
อร่อยมาก อร่อยมากนะครับ
ร้าน ร้านธนัทครับ
ร้านธนัท
ครับ
ครับตอนนี้นะครับ อยู่ที่โรงแรม Hermitage นะครับ ที่ Switzerland นะครับ เมืองลูเซิร์นนะครับ ตอนนี้ แปดโมงตรงนะครับนะครับแปดโมงตรง ก็น่าจะเท่ากับบ่าย สองโมง ที่ประเทศไทยหรือเปล่าหกชั่วโมงแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่ บ่ายสองประเทศไทยแปดโมงที่ลูเซิร์นสวิตนะครับ อาหารเช้าวันนี้ดูหน้าตาน่ากินกว่าที่อาหารเช้าที่ประเทศอังกฤษนะครับ